นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรับรถของครอบครัวพี่กิตนะครับผมนะครับ ก็ ยินดีกับครอบครัวด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้มารับรถกันทางบ้านเลย ลูกเล็กเด็กแดงเต็มเลยนะครับ ครอบครัวนี้น่ารักมากนะครับพี่กิตนะครับประกอบอาชีพขายน้ำเต้าหู้นะครับผมแล้วก็ พี่ๆคนไหนนะครับ อยู่แถว ตลาดท่าข้ามนะครับบ่อตะกั่วนะ หรือว่าตลาดไฟฟ้านครศรีนะครับ คุณพ่อก็ขายน้ำเต้าหู้อยู่ฝั่งโจ๊กคุณแม่นะครับผม นะครับเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยนะครับป่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในการรับมอบกันครับ โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่กิตเจ้าของรถแล้วนะครับผมคันนี้พี่กิตดาวสูงเพื่อผ่อนถูกลงนะครับผมพร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมผมถามนิดนึงครับเป็นไงถูกใจไหมครับรถวันนี้
ถูกใจครับ
ถูกใจใส่ฝากระโปรงคาร์บอนลาย2พร้อมได้ฝาเดิมคืนด้วยไหมครับ
ได้คืนครับ
ได้คืนนะครับโช้คเดิมก็ได้คืนไหม
ได้คืน
ได้คืนนะครับผมนะครับก็ของพี่กิตนะครับเป็นโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเริ่มต้น 69,000แต่คันนี้พี่กิตอะดาว 200,000 นะครับเพื่อยอดผ่อนที่ถูกลงนะครับพี่กิตประกอบอาชีพเกี่ยวกับอะไรครับพี่
น้ำเต้าหู้ครับค้าขายน้ำเต้าหู้
ขายน้ำเต้าหู้อยู่ที่ไหนครับพี่
ตลาดท่าข้ามครับ
อยู่ตลาดท่าข้ามบ่อตะกัวนะครับถ้าพี่ๆคนไหนนะครับแวะไปก็ไปอุดหนุนพี่กิตได้คุณพ่อขายอยู่ที่ตลาดไฟฟ้าเนาะนะครับผมคุณพ่อก็อยู่อีกเจ้าหนึ่งอยู่กับโจ๊กคุณแม่แถวๆโจ๊กคุณแม่เนาะนะครับเอกสารสัญญาผ่านยากไหมครับพี่กิต
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเนาะใช้อะไรบ้างจำได้ไหม
ใช้
ทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้าน
บัตรประชาชน
บัตรประชาชนแค่
แค่นั้นเลย
ครับ
แล้วก็พวกบิลซื้อของอะไรพวกนี้ถ้ามีบ้างเนาะในกรณีถ้าซื้อของแมคโครอะไรเงี้ยนะครับก็ขอบคุณมากเลยครับที่ไว้วางใจให้โบ๊ทดูแลเรื่องรถให้นะครับผมคอยรถคันนี้นำพาแต่สิ่งดีๆนะครับ ขอบคุณครับนะครับใครอยากเป็นเจ้าของรถเหมือนพี่กิตสุดหล่อคนนี้นะครับเดี๋ยวพบกันโบ๊ทกับโบ๊ทอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ